สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อนนะคะซีซ่าประจำสาขา Samsung Brand Shop เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะอ้อนนะคะจะมาแนะนำการใช้งานของ App edge นะคะ ให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ตัว App edge นี้นะคะก็จะเป็นทางลัดในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวิธีการตั้งค่าการใช้งานและการใช้งานของ App edge เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เลือกที่แอปการตั้งค่าค่ะ กดเข้าไป1ครั้งนะคะ เลื่อนลงไปนะคะ เลือกเมนูจอภาพค่ะ กดเข้าไป1ครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนไปนะคะ เลือกเมนูหน้าจอขอบค่ะ กดเข้าไป1ครั้งค่ะ ให้เราเปิดการใช้งานนะคะในหัวข้อของแผงเอดค่ะ เมื่อเราเปิดการใช้งานแล้วนะคะ ตัวไอคอนก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ หลังจากนั้นเราก็ออกจากหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ให้เราสังเกตด้านขวามือนะคะ จะมีตัวขอบสีขาวๆอยู่นะคะ ให้เราปัดออก1ครั้งนะคะ เราก็จะมาเจอกับตัวขอบจอนะคะ ตรงนี้นี่เองนะคะที่เราจะมาเพิ่มแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อยนะคะ วิธีการทำนะคะก็กดที่คำว่าแก้ไขค่ะ กดเข้าไป1ครั้งค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับแอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในเครื่องเรานะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ ได้นะคะสูงสุด 10 แอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะคะ เมื่อเราเลือกแอปพลิเคชันครบแล้วนะคะ เราก็ออกจากหน้านี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะคะของแอป edge กันนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ปัดนะคะที่ขอบหน้าจอขาวได้เลยค่ะ ปัด1ครั้งนะคะ เราก็จะเจอกับตัวแอปพลิเคชันที่เราได้เลือกไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าครั้งหน้านะคะ เราอยากจะเปลี่ยนแอปพลิเคชันอีก เราก็ไปกดที่การแก้ไขได้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถลบออกนะคะ แล้วก็เพิ่มแอปพลิเคชันใหม่เข้าไปได้เลยนะคะ และในส่วนของตัวแอป edge ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะย้าย ให้เขาอยู่ทางซ้ายมือทางขวามือก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะคะ วิธีการย้ายนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เรากดค้างนะคะ ตรงที่หน้าจอขอบนะคะ ให้ขึ้นสัญลักษณ์นะคะ จากนั้นเราก็สามารถย้ายไปอยู่ทางซ้ายได้เลยค่ะ ตัว App edge ก็จะย้ายมาอยู่ทางซ้ายมือแล้วนะคะ หากว่าเราจะย้ายกลับไปทางขวานะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กดค้างให้ขึ้นสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ย้ายกลับไปที่เดิมนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการใช้งาน App edge นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันทางลัดในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันของเรานั่นเองค่ะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องไปค้นหาแอปพลิเคชันในตัวเครื่องให้ยุ่งยากนะคะ และอ้อนหวังว่านะคะคลิปตัวนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้อ้อนต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ